สวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟังและแฟนคลับช่อง Sepia Case ทุกท่านครับ ค่ำคืนนี้เราจะพาคุณไปฟังประสบการณ์หลอนจากชีวิตจริงของชายคนหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่กับคุณเคนแล้วครับ สวัสดีครับคุณเคน
สวัสดีครับ สวัสดีชาว Sepia Case ทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไง เชิญเล่าได้เลยครับ
ขอเริ่มเล่าเลยแล้วกันนะครับ ผมชื่อเคนครับ ทำงานอยู่แถวสมุทรปราการ กลางวันทำโรงงาน กลางคืนขี่มอเตอร์ไซค์รับงานส่งอาหาร หมวกกันน็อกสำหรับผมมันคือของจำเป็น ใช้ทุกวัน ช่วงนั้นฝนตกบ่อย ผมเลยอยากเปลี่ยนจากหมวกครึ่งใบ มาเป็นหมวกเต็มใบแบบมีชิลกันฝน แต่ของใหม่ราคามันโหด ใบละพันปลาย สองพันกว่า บางอันสามพัน ผมไม่ไหว บังเอิญไปเจอร้านขายของมือสอง ในเพจออนไลน์มีโพสต์ขายหมวกเต็มใบสีดำเงา สภาพดี ราคาแค่พันต้นๆ เป็นแบรนด์ที่ผมเคยเล็งไว้ด้วย เขาเขียนว่า ใส่ไม่กี่ครั้ง สภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ลังเลเลยครับ ซื้อทันที ของมาถึงเร็ว หมวกดูดีจริง แต่พอดูใกล้ๆ จะมีรอยถลอกเล็กๆ ด้านข้าง แล้วกลิ่น มันมีกลิ่นอับคาวๆ เหมือนเลือดเก่าๆติดอยู่ข้างใน ผมไม่คิดมาก คิดว่าซักก็หาย ล้างฟองน้ำด้านใน ตากแดด แล้วเริ่มใส่ทำงาน คืนแรกๆหมวกกระชับดี เงียบ ลมไม่เข้า แต่พอถึงคืนที่สี่ ผมไปยืนรออาหารหน้าร้านข้าวต้มแถวสำโรง ระหว่างใส่หมวก เปิดชิวไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วก้มหน้าเล่นมือถือ อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียง ฮึก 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 เสียงเหมือนคนหายใจแรงๆอยู่ใกล้หู ผมหันซ้ายขวา ไม่มีใคร เสียงนั้นดังมาจากข้างในหมวก ผมรีบถอดหมวกออก แล้วหันไปทางแสงไฟ ตรงฟองน้ำด้านในสุด มีคราบแดงคล้ำๆฝังแน่นอยู่ตรงมุม มันเหมือนเลือดแห้ง แต่ผมยังพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่าอาจเป็นสนิมหรือเหงื่อ แต่หลังจากคืนนั้น เสียงหายใจก็ยังตามมาเรื่อยๆ ยิ่งตอนขี่รถตอนกลางคืน ผมจะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแนบหลังคอ เหมือนมีหน้าคนก้มแนบอยู่กับต้นคอผมตลอดทาง คืนหนึ่ง เกือบตีสอง ผมขี่รถบนถนนมืดแถวแยกใหญ่ ไม่มีรถสักคัน อยู่ดีๆก็มีเสียงกระซิบเบาๆที่หูผม ของคา ผมเบรกทันที รถเกือบล้ม จังหวะนั้นผมตกใจ ถอดหมวกโยนใส่ตะกร้าหน้ารถเลย แต่นั่นแหละ ผมหยุดอยู่กลางสี่แยกโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งฝ่าไฟแดงมาเต็มสปีดเฉี่ยวท้ายมอเตอร์ไซค์ผมอย่างจัง ตัวผมกระเด็นล้มลง หัวกระแทกพื้นได้แผลถลอกกับหัวแตกเล็กน้อย มีคนช่วยเรียกรถพยาบาล พอทำแผลเสร็จแฟนผมก็มารับกลับบ้าน คืนนั้นผมเหนื่อยมาก กลับถึงห้องก็วางหมวกไว้บนชั้น แล้วนอนหลับไป กลางดึก ผมสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียง เสียงผู้ชายร้องไห้เบาๆอยู่ในห้อง แล้วต่อด้วยเสียง ตุ๊บ เหมือนของตกลงจากชั้นวาง ผมลุกขึ้นมาเปิดไฟ เดินไปจะเก็บหมวก แต่ตอนจับหมวก มันหนักผิดปกติครับ เหมือนมีอะไรยัดอยู่ข้างใน ผมค่อยๆหันหมวกเข้าหาแสงไฟจากหน้าต่าง ตรงหน้ากากของหมวก ผมเห็น เห็นใบหน้า ใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งจ้องมองกลับมา ตาแดงก่ำ เหมือนร้องไห้ทั้งคืน ผมตกใจมาก รีบปล่อยหมวกลงกับพื้นทันที เสียงดังลั่นห้อง แฟนผมตื่นขึ้นมาเปิดไฟ ผมเล่าให้เธอฟังแบบกระวนกระวาย มือสั่นหายใจไม่ทั่วท้อง วันต่อมา ผมเลยลองค้นชื่อร้านที่ขายหมวก แต่ร้านนั้นปิดบัญชีไปแล้วครับ โพสต์หายหมด เหมือนไม่เคยมีอยู่ ผมลองแกะฟองน้ำด้านในหมวกอีกรอบ แล้วพบกับ เส้นผมสีดำยาว พันอยู่ที่ช่องตะเข็บ กลิ่นคาวมันกลับมาอีกครั้ง เหมือนมันสดขึ้นแม้ผมยังไม่ได้ทำอะไร ผมไม่กล้าปล่อยไว้แบบนี้ เลยเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนพาผมไปหาหมอธรรม ทันทีที่หมอธรรมเห็นหน้า บอกเลยว่า เอาของคนตายเข้าบ้านทำไม ผมอึ้งไปเลย แล้วผมก็ถามเขาว่าหมายถึงอะไร หมอธรรมคนนั้นก็บอกว่า ก็หมวกที่เอ็งพกมานั่นแหละ แล้วหมอธรรมก็เล่าว่า หมวกใบนั้นมีวิญญาณของคนตายตามมาด้วย แรงมาก เพราะเขาตายโหง ก็คงจะประสบอุบัติเหตุแล้วคอขาดไป ทั้งๆที่ยังสวมหมวกกันน็อกอยู่ พอฟังเรื่องราวจบ สุดท้ายผมตัดสินใจยกหมวกให้ทางหมอธรรมช่วยจัดการ แล้วผมก็ได้ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญให้กับเจ้าของหมวกคนก่อน ในใจก็ภาวนาว่า ผมไม่รู้ว่าหมวกนี้เป็นของใคร ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมขอคืนให้เจ้าของครับ ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยเจอแบบนั้นอีกเลย แต่ก็ได้ข้อเตือนใจว่า อย่าขับขี่ประมาท แล้วผมก็ไม่กล้าใช้หมวกมือสองอีกเลยเหมือนกัน ไม่ว่ามันจะราคาดี สวยถูกใจ หรือแบรนด์ดังแค่ไหน เพราะไม่อยากเจอประสบการณ์แบบนี้อีกแล้ว
คุณเคนเจอมาหนักอยู่นะครับ ยังไงต่อจากนี้ก็ขับขี่ปลอดภัยครับผม เพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเคนมากๆครับสำหรับเรื่องราวหลอนๆในวันนี้ ขอบคุณเช่นกันครับ ใครที่ฟังอยู่แล้วมีประสบการณ์คล้ายกัน ลองมาเล่าในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ ประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Sepia Case ไว้ด้วย แล้วพบกันในเรื่องลี้ลับครั้งหน้า สวัสดีครับ